สวัสดีค่ะ อันยอง KT.VISA นะคะ วันนี้เราก็พาคุณลูกค้า เค ที มารับวีซ่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณนภาจูค่ะ
อ่าวันนี้มารับวีซ่าเป็นวีซ่าประเภทอะไรคะ
วีซ่าแต่งงานค่ะ
อ่าวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่า เอฟ หกขีดหนึ่งนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบวีซ่าของเราผ่านแล้ว
จะบอกว่าตื่นเต้นมาก <laughs> นอนนอนไม่หลับตั้งแต่คืนคืนที่แบบ under อ่ะ under review อ่ะ
อ่า
คือแบบคิดว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ จะเป็นลุ้นมากคือแบบช่วงเวลาคบกันมันสั้นไงใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนหลายคนพูดว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่าน เพราะว่าช่วงเวลาการคบกันมันสั้น
อืม
แต่ผ่านแล้วจ้า
นี่ <laughs> รอผลแบบไม่นานด้วยนะคะ ประมาณสามเดือนกว่าอ่า
สามเดือนเออใช่ใช่
แล้วเรามีเทคนิคในการเรียนภาษายังไงบ้างคะ
เทคนิคของพี่เหรอเอาเอาเป็นว่าอย่าตามนะ <laughs> อย่าตามนะเทคนิคของพี่พี่ไม่ตั้งใจเรียนตอนแรกแล้วจะบอกว่า
อ่า
โคตรแย่เลยสอบรอบแรกสอบไม่ผ่านเพราะมัวแต่คิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไม่น่าจะไม่น่าจะยากแต่มันแต่มันก็ไม่ยากเอาจริงๆถ้าเราตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกไม่ยาก
อืม ไม่น่าจะยากขนาดนั้น ค่ะ
เพราะรอบสองก็ผ่านคะแนนเกินคาดจริงๆอะขอคะแนนไว้แค่แปดสิบผ่านพอมันก็ได้มาร้อยกว่าๆก็โอเคอยู่
โอ้ จำได้เหมือนร้อยยี่สิบกว่าๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ร้อยร้อยยี่สิบกว่าๆประมาณนั้น
ถือว่าได้เยอะมากเลยนะคะ
ก็ดีใจค่ะดีใจแค่นี้แหละคนอื่นจะได้ร้อยเท่าไหร่ไม่สนใจ
แล้วก็ของพี่ปุณภาเนี่ยก็คือไม่เคยมีการเวอร์วีซ่าไม่เคยทำผิดกฎหมายที่เกาหลีด้วย
ไม่เคยไปเกาหลีเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะอยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่อยากจะยื่นวีซ่า
ก็
เอฟหกบ้างไหมคะ
อยากให้ลองเปิดใจก่อนนะคะเพราะว่าตอนแรกอะถามถามตัวตัวตัวตาลเองอะแต่ก็อาจจะลังเลนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยทำถูกไหมเราไม่รู้จักอะไรเลยเราก็ไม่รู้เอ๊ะบริษัทนี้เป็นยังไงจะบอกว่าเราแทบไม่ต้องจัดการอะไรเลยเขาเตรียมให้เราหมดทุกอย่างแม้กระทั่งเอกสารสามีเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาติดต่อและให้สามีเตรียมเรียบร้อยแล้วที่สามีมาบอกวันที่ถือเอกสารมาไทยอ้าวเขาโทรไปบอกยูแล้วเหรอ
ได้ว่า <laughs> เรียกได้ว่า KT.VISA นะคะช่วยบริการครบจบในที่เดียวเลยในเรื่องเอกสารแล้วก็
อ่า
คอยแจ้งเรื่องต่างๆให้กับคุณลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะน่ารักค่ะน้องๆที่นี่น่ารักสนใจลองสอบถามน้องๆได้เลยทุกคนน่ารักหมด
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบเอ็ด
ว้าว
น่ารักค่ะลองมาติดต่อสอบถามกันดู
<laughs> อ่าวันนี้ก็ยินดีกับพี่ปุณภาด้วยนะคะหลัง
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย